พวกมันมาแล้ว ไอ้เขียว แกนี่มันเดาแม่นจริงๆ ครับอาจารย์สาม หลังจากที่เราพาเธอกลับไป ท่านก็จะได้รับรางวัลอย่างงาม <laughs> ใช่แล้วล่ะ ในเขตของ สาม เอ ไม่มีใครสามารถหลบหนีจากเงื้อมือของพวกเราไปได้ พวกมันคือกลุ่ม สาม เอ งั้นเหรอ นักเรียนของฉันจงฟังไว้ให้ดี ทำลายกลุ่ม สาม เอ ซะ พวกแก เอาน้องสาวของฉันมาซะ ครั้งนี้ฉันจะไม่ปล่อยพวกแกไปแน่ หืม น้องสาว น้องสาวงั้นเหรอ บอสของเราอุตส่าห์หวังดีกับเจ้า แต่เจ้ากลับปฏิเสธเขา และยังทำร้ายคนของเรา ดังนั้นกลับไปกับเราซะดีๆ คิดดูสิว่าบอสพวกเราเป็นห่วงเจ้าขนาดไหน ถึงได้ส่งฉันและอาจารย์สาม ลูกพี่ของข้ามาตามเจ้า ส่วนพวกแกไอเด็กอัปลักษณ์ถ้าไม่อยากตาย ก็เงียบและอยู่นิ่งไปซะ ส่วนเธอคิดเหรอว่าไอเด็กเหลือขอพวกนี้จะทำอะไรได้นะ แต่ฉันแปลกใจอยู่อย่างหนึ่ง ทำไมอาการบาดเจ็บของเธอถึงได้หายเร็วแบบนี้ล่ะ แต่มันคงไม่สำคัญอีกต่อไปแล้ว ยอมจำนนซะ ถึงคราวก่อนเธอจะหนีรอดไปได้ แต่ไม่มีครั้งที่สองแน่นอน เร็วมากไอเด็กเวรนี่ แกอย่าตัดสินใครจากรูปลักษณ์ภายนอกสิ อะไรกัน แกมันมีแต่ความเร็ว แต่ไร้พลังนี่หว่า ไอ้เขียว ไปจับตัวเธอมาซะ หืม นั่นมัน ไอ้เด็กคนนี้ มันทำได้ยังไงกัน ถึงไอ้เขียวจะอ่อนกว่าข้า แต่ระดับพลังของมันถึงขั้นฮีโร่แห่งสงครามจูเนียร์แล้วนะ แกกำลังมองไปทางไหนน่ะ หมัดก่อนหน้านี้ของฉันอาจจะได้พลัง แต่ตอนนี้มันต่างออกไป หมัดเคลือบพลังวิญญาณ ว้าว โดนเต็มๆเลย สองคนนี้ พวกเขาเป็นใครกันแน่ อ้าว เป็นยังไงล่ะ หนีไปได้ น่าสนใจจริงๆ ร่างเทียมนะสินะ ใส่หวาง เราไปล่าพวกมันกันเถอะ อ้าว ไปตอนไหน รอฉันหน่อยก็ได้ โถ่เว้ย รีบไปรีบกลับนะคะ เด็กสองคนนี้เป็นใครกัน แล้วทำไมพวกเขาถึงช่วยฉันไว้ล่ะ พี่สาว คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ เวเนยไอเด็กสองคนนั้นมันเป็นใครกัน ใครส่งพวกมันมา แต่โชคดีที่ข้ามีทักษะลับอยู่ จึงทำให้รอดตายมาได้ หมัดของเจ้าเด็กนั่นไม่ธรรมดา หากข้าโดนเข้าไปเต็มๆแล้วก็ ไม่อยากจะคิด ยิ่งถ้าเป็นไอเด็กปีศาจนั่นแล้วก็ ฉันรู้เลยว่าตัวเองคงมีจุดจบไม่ต่างจากไอ้เขียว แต่ก่อนอื่นฉันต้องรีบไปรายงานเรื่องนี้ให้บอสได้รู้ ถ้าฉันไม่รีบแล้วก็พวกมันคงตามฉันมาทันแน่ นั่นไงกูว่าแล้ว แก ว่าไง แก แกฆ่าไอ้เขียวนักซิ่ง แล้วแกยังกล้ามาเสนอหน้าต่อหน้าฉัน ที่เป็นหนึ่งในผู้นำของกลุ่มสามเองั้นเหรอ ออกมาซะ โครงกระดูกลมควัน ในฐานะที่ฉันเป็นหนึ่งในผู้นำของกลุ่มสามเอ ฉันจะลากแกไปลงนรกตามไอ้เขียวน้องรักของฉัน เจ้าเด็กที่ชื่อไซฮวางนั่น เขาดูเป็นคนเลือดเย็น และฉันก็ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับตัวตนของเขาเท่าไหร่ ฉันรู้แค่ว่าเวลาที่เขาไปไหน มักจะมีเด็กตัวเล็กๆเดินตาม ติดเขาไปเสมอ และไม่ต้องพูดถึงเรื่องความสามารถและสปิริตแห่งสงคราม ที่เป็นปริศนาของเขา ช่างมัน ตอนนี้ฉันรีบตามเขาไปให้ทันก่อนจะดีกว่า ชิ แล้วไง ฉันไม่รู้ว่าเขาวิ่งไปทางไหน งั้นลองเดินไปทางนี้ดูแล้วกัน หืม กลิ่นนี้มัน นี่มันกลิ่นคาวเลือดนี่ เกิดอะไรขึ้นกันนะ ไซฮวาง สิ่งที่นายทำมันไม่เกินไปหน่อยหรอ เกินไปงั้นเหรอ ล็อกกี้ นายมาได้ถูกจังหวะพอดี ฉันจะได้ไม่ต้องเสียเวลา ฉันว่าเรามา เรามาสู้กันเถอะ
And I recall the past real vaguely. I remember everything they'd say. Maybe thought that I was crazy, thinking that one day they'd see my name. Love being a loner, always moving.